ข่าวสั้นทันโลก ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แผนสำรองแมนยูหากวืดคว้าโปเชตติโน่มาแทนโซลชา เปิดแผนสำรองแมนยูไนเต็ดเล็งใครมาคุมทัพหากพลาดเมาริซิโอโปเชตติโน่หลังเก้าอี้ของโอเล่กุนนาโซลชาเริ่มง่อนแง่นเต็มทนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ วางแผนสำรองที่จะดึงมัสซิมิเลียโน อัลเลกรีอดีตเทรนเนอร์เอซีมิลานและยูเวนตุสเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหากหากพลาดได้ตัวมาริซิโอ โปเชตติโนอดีตกุนซือท็อตแนม ฮอตสเปอร์เก้าอี้ของโอเล่กุนนาโซลชานายใหญ่ปีศาจแดงคนปัจจุบันเริ่มสั่นคลอนตั้งแต่เกมลีกนัดประเดิมสนามที่แพ้คริสตัลพาเลซ หนึ่งสาม คารังโอลด์แทรฟฟอร์ดและตอนนี้ยิ่งเจอกับความกดดันมากขึ้นไปอีกหลังจากพ่าย ท็อตแนมฮอตสเปอร์คาบ้านแบบเละเทะ หนึ่งหก เมื่อวันอาทิตย์ที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา เป้าหมายแรกที่แมนยูไนเต็ดจะดึงมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่หากปลดโซชาคือโปเชตติโน่อย่างไรก็ตามหากพลาดได้กุนซือชาวอาร์เจนไตน์ละก็ทางเว็บไซต์ฟุตบอลคอฟอร์ไซต์รายงานว่าแผนสำรองคือไปคว้าตัว อัลเลกรีมาเข้ารังโอลด์แทรฟฟอร์ดทั้งโปเชตติโน่และอัลเลกรีกำลังว่างงานอยู่ในเวลานี้โดยรายแรกอำลาสเปอร์ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมาขณะที่กุนซือชาวอิตาเลียนแยกทางกับยูเวนตุสกลางปีที่แล้ว ข่าวสั้นทันโลก ฝาก